พระคาถาบทนี้ ตามตำราโบราณ เปี่ยมไปด้วยพุทธคุณแรงกล้า ด้านมหาโชค มหาลาภ และโภคทรัพย์สมบัติ ผู้ใดได้สักการะบูชา ตามตำราแล้ว ผู้นั้นจะประสบความสำเร็จ ร่ำรวย รุ่งเรือง เป็นมหาเศรษฐี เพิ่มพูน บารมีมีทรัพย์มากมาย เหมือนกับมหาเศรษฐี สมัยพุทธกาล เป็นผู้สร้างประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา มีความมั่งคั่งในทรัพย์สมบัติ อยู่ในระดับเดียวกันกับกษัตริย์ พระคาถามหาเศรษฐีนี้ เป็นคาถาโบราณ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเชื่อกันว่า ใครท่องก่อนนอนทุกคืน จะเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้นโดยเร็ววัน ซึ่งคาถานี้ Thi Channel ได้นำมา เพื่ออนุรักษ์บทสวดมนต์ต่างๆไว้ไม่ให้สูญหาย และเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับรุ่นหลังหรือปัจจุบัน ขอให้ฟังหรือดู เพื่อเป็นความรู้ สิ่งไหนว่าดีนำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ในทางที่ดี พระคาถาว่าดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 กราบอัตตะ ทัตถังปรัตเถนะ พหุนาปิ นะหาปะเย อัตตะ ทัตถะ มริญญายะ สทัตถะ ปุสุโตสิยา กราบอัตตะ ทัตถังปรัตเถนะ พหุนาปิ นะหาปะเย อัตตะ ทัตถะ มริญญายะ สทัตถะ ปุสุโตสิยา กราบอัตตะ ทัตถังปรัตเถนะ พหุนาปิ นะหาปะเย อัตตะ ทัตถะ มริญญายะ สทัตถะ ปุสุโตสิยา กราบอัตตะ ทัตถังปรัตเถนะ พหุนาปิ นะหาปะเย อัตตะ ทัตถะ มริญญายะ สทัตถะ ปุสุโตสิยา กราบอัตตะ ทัตถังปรัตเถนะ พหุนาปิ นะหาปะเย อัตตะ ทัตถะ มริญญายะ สทัตถะ ปุสุโตสิยา กราบอัตตะ ทัตถังปรัตเถนะ พหุนาปิ นะหาปะเย อัตตะ ทัตถะ มริญญายะ สทัตถะ ปุสุโตสิยา กราบอัตตะ ทัตถังปรัตเถนะ พหุนาปิ นะหาปะเย อัตตะ ทัตถะ มริญญายะ สทัตถะ ปุสุโตสิยา กราบอัตตะ ทัตถังปรัตเถนะ พหุนาปิ นะหาปะเย อัตตะ ทัตถะ มริญญายะ สทัตถะ ปุสุโตสิยา กราบอัตตะ ทัตถังปรัตเถนะ พหุนาปิ นะหาปะเย อัตตะ ทัตถะ มริญญายะ สทัตถะ ปุสุโตสิยา